ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของน้องเป้ยนะคะ น้องเป้ยเป็นเด็กน้อยมีเส้นเขียนให้ถูกทุกงวดนะคะนนทิยามาตามถูกสองงวดแล้วนะคะ งวดนี้เขียนให้อีกแล้วนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาหาน้องเป้ยน้องเป้ยสวัสดี FC หน่อยลูก
สวัสดีครับ
นนทิยามาตามน้องเป้ยเข่าสองงวดแล้วเด้อค่ะ ลักษณะน้องเป้ยนี้จะเป็นเลขเขียนให้นะคะ เลขเขียนนะคะเพิ่นจะเขียนให้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลายมือเพิ่นเป็น มี8มี6มี4มี7พี่น้อง ถ้าตัดเลข4ออกมันสิเข่า3ตัวตรง8 6 7นะคะนนทิยาบ่ได้ตัดนนทิยาบ่รู้ว่าเลขสิออกอีหยังกระจับคู่ให้ทั้งเลข3ตัวทั้ง2ตัวหนึ่งในนั้นเข้า6 7ตรงๆนะคะ เอาไปเบิ้งกล้องโอ้เดี๋ยวเบิ้งกล้องกล้องมีขั้นเบิ้ง
เอา ข้อมูล
นะคะข้อมูลนะคะข้อมูลที่นนทิยาตัดนะคะ
ข้อมูลให้เพิ่นเบิ่ง
แต่มี FC อ่ะ มี FC ฝากค่าขนมมาให้น้องเป้ยนะคะ คุณเพชรเกาหลีฝากมาให้น้องเป้ย200 บาท FC ไม่ประสงค์ออกนามฝากมาให้ 1,000 บาท รวมจำนวนเงิน 1,200 บาทนะคะ ขอบคุณ FC หน่อยลูก นะคะ
ขอบคุณเป็นบ่ นี่ขอบคุณว่าเป็น
มันเขินพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้เอาไม้ใส่คือคุณตาเด้อนี่เอาหนีบใส่เด้อฮะเทียอันเว้าฮะเทียอัน
ไม่ใส่ คออีหลานะ เออนี่ใส่คอเสืออีหลาลูกเออ
คุณแม่คุณยายเออนี่จะหันก็ได้ลูกเออฮะเทียเว้าจะค่อยสิมีเสียง
นะคะ FC เพิ่นก็อยากขอแนวทางอีก ให้น้องเป้ยเขียนตัวใหญ่ๆเขียนตัวใหญ่ๆลักษณะนี้เด้อบางคน FC เพิ่นก็อายุหลายแล้วก็มีอายุน้อยก็มี เขียนตัวใหญ่ๆลักษณะนี้นะ ที่ย่าให้เบิ่งนี่เด้อน้องเป้ยนี่เป็นเครือญาติหลานนะคะนนทิยาเป็นมิศักดิ์เป็นย่านะคะ เขียนตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เขียนให้แน่งวดนี้จะออกตัวใดในงวดวันที่1 กันยายน 2567อ้าวให้น้องเป้ยเขียนให้นะคะ เพิ่นจะเขียนให้งวดละ4ตัวเข้ากับมาตัดเป็นคู่นะคะกำลังเขียน น้องเขาเขียนให้กับมือเลย เพราะมันจริง FC ให้มาตามแต่หลายมือเลยเด้นนทิยาล่อลุงเฮงล่อแม่น้องระดา
สาเหตุที่ได้ล้อนี่ก็เพราะว่า อยากมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แมนค่ะ
อยากได้แนวทางของน้องเป้ยไปให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมๆกัน แบ่งปันกันไป
นะคะน้องกำลังเขียนอยู่
นี่ค่ะ
เหลืออย่างเดียว
แล้วแล้วเสร็จแล้วโอ้ยเนาะ
เสร็จแล้วเด้ อเสร็จแล้วผู้ขาเมียก่อนหมู่เด้อบัด
นู่นนี่ค่ะสามตัวค่ะ
เดี๋ยวจะอันนี้อยู่
นะนะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
แผ่นเฟก
มีอีกบ่
มีบ่มีบ่ลูกเอาเขียนใส่นี่เขียนคือกันเด้อ
มีสำนีติลูก
เขียนใส่นี่ให้คุณตาพร้อมเด้อ
มี จะเฝ้า
มันจะเขียดจ้ะ
ละ มีซ้ำนี่มันบ่ลูก โอเคเพิ่นจะเขียนให้ลุงเฮง
นู่นนี่ค่ะสามตัวค่ะ 5 9 8ค่ะ
เพิ่นที่เขียน
อย่าปาก
ค่ะ
อัดคลิปอยู่จ้ะ
เงียบ พ่อกำลังอัดคลิปอยู่ พี่น้อง FC เอ้ยเพิ่งทุกเขียน
เพราะว่า คุณตาสิบ่เขียนนะให้น้องเป้ยเป็นผู้เขียนผู้เดียว
คนกิ้งลูกได้นนทิยาจะขอเว้าผ่านคลิปนี้น้องเป้ยนี่ให้มาหลายงวดแล้วเข้าทุกงวดแต่เลขจะมีบางครั้งมี3ตัวบางครั้งมี4ตัวบางครั้งมี5ตัวเราต้องจับให้เป็นจะเข้าทุกงวดบางงวดก็เข้า3ตัวบางงวดก็เข้า2
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาอีกป่ะค่ะ
ตัว ต้องตัดอยู่ในนั้นงวดนี้เขียนให้กับมืออีกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
ได้ค่ะ
นี่ลายมือของเขา
เออ
งวดวันที่1กันยายน2567มีเลข3มีเลข5มีเลข
ตัดให้ดูเห็น
8มีเลข6พี่น้อง ให้ย่าตัดได้หนีมันบ่ลูก น้องเป้ยน้องเป้ยเอาปากกามาตัดได้หนีมันบ่ลูก
ตัดเอาอยู่ในนี่เลยบ่ลูก
ย่าสิตัดให้เป็นคู่เป็นคู่แล้วจะให้น้องเป้ยเป็นคนซี่เด้อลูกเด้อว่าจะออกตัวใดซี่ให้ FC นะเด้อ
ตัดให้ดู
ตัดได้3 5
นู่นอาชีพได้เลยค่ะ
8 5 8 6 2ตัวก็จะมี3 5 5 8 5 6แล้วก็8 6ใช่ไหมลุง เนาะ
เมี่ยงแม่ก่อน
มี
3 5 5 8 5 6แล้วก็8 6
ใช่
กันอะไรเนี่ย
กัน
กัน8 9เนาะ
กัน8 9เนาะ
กลับหัวป่ะ
แม่ยามันกลับหัวไหมจ๊ะ
อยากกลับหัวเนาะ
กัน 8 9นี่คือตัวกันเนาะอันนี้ตัวกัน
6 กับ 9มันตัวเดียวกันไหมจ๊ะ
อ้าวเสียให้น้องเป้ยเป็นคนซี่ จะออกตัวได้ยาตัดให้แล้วออกตัวได้ให้น้องเป้ยเป็นคนซี่นะคะชี้ให้หน่อยจะออกตัวไหน ถ้าบ่ซี่ก็บ่เป็นหยังเด้อยาจะบ่กดดันร้านนะคะ กำลังคิดอยู่
มันบ่ฮู้บ่ซี่ก็ได้เด้อลูก
บ่ซี่ก็ได้เด้อลูกเด้อยาจะบ่บังคับอีหล่าเด้อ
คันอยากซี่จะค่อยซี่
โอเคโอเคเราจะไม่บังคับนะคะ
นี่ค่ะสามตัวสองตัว
จะไม่บังคับ
เหมือนจะชี้อยู่นะคะ น้องเป้ยนี่เป็นเสื้อสายลูกหลานพญานาคนะคะเป็นเสื้อสายปู่กับย่านะคะ
โอเค
89นะคะ
89
เก้าตัว
ชี้
นะครับ
กัน
89นะคะชี้ตัวกันนะคะโอ้ยคือสิเขาคือสิตรงใจ
ซี่เซตัวกันนะครับเด้อ 89 นะครับ
FC เถอะเนาะเนาะ
หาซื้อได้บ่เนาะหวาน
พอแล้วนะคะ น้องเขาชี้ตัวนี้นะคะ
เอ้ย
ไม่ให้หนูเห็นบ้างว่า
นี่น้องเป้ยชี้ให้แล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอากล้องขึ้นก่อนนะคะ
เอากล้องขึ้นก่อนเด้อนะครับ
ใจเย็นๆเด้อค่ะเดี๋ยวซีเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ
นะคะน้องเขาชี้ให้89นะคะ ตัวที่ชี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ FC โชคดีน้ำเด้องวดนี้นะคะ บางคนก็เบิ่งซื่อๆว่าท่านได้ซื้อนะคะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ ที่นนทิยาเอาแนวทางของน้องเปยมาลงนะคะ แต่ความเป็นจริงน้องเปยให้ถูกทุกงวดแต่ว่านนทิยาบ่รู้นะคะลุงพันธุ์บ่ได้เว้าก็เพิ่งจะเปิดเผยเนี่ยนะคะลุงพันธุ์ว่าเห็นผู้นั้นเอาผู้นี้เอาเลขมาลงได้ค่าน้ำซากาแฟได้ค่ากับเขาวก็เลยอยากให้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้ ผลปรากฏว่าก็ได้ค่ากับเขาวไป1,200นะคะ <laughs>
ไม่เรียนพอดี
แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นบ่มักเลข
จ้ะ
ก็เลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้ พ่อกับแม่บ่ได้ซื้อมันบ่ลูก บ่ซื้อเลยเฮ็ดแตาไห้ตาหน้าอย่างเดียว ตื่นเช้ามาเขาให้อ้อยให้มัน เลขบ่มักบ่มักพ่อแม่บ่ซื้อบ่ต้องว่าเนาะ
เอาบอกยายลีเด้อเอาบอกยาลี
เอามาบอก ยาเด้อลูกเด้อ FC โอนมายาก็เอามาให้ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญซอยค่ากับข้าวน้องเป้ยนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ
ได้ค่าขนมเด้
ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 นะคะ
หรือว่าของทีมงานเราในช่องทุกช่องด้วยครับเด้อ
น้องเป้ยนี้เป็น ลูกหลานปู่พญานาคนะคะ ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
มันเป็นเด็กมีเส้นนะครับเป็นลูกหลานปู
เด็กมีเซนส์นะคะ
เบิ้งหน้าตาก็หูแล้วนะครับ
งวดที่ผ่านมา
เพราะว่าเด็กนี่สินิ่งกว่ากันนิ่งกว่ากันหลายนะครับ
แล้วงวดที่ผ่านมาอธิบายตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้นนทิยามาวันศุกร์นะคะบ่แม่นเมื่อวานวันศุกร์มาหาป้าแววกับลุงพันธุ์ น้องเขาบอกว่าที่เขาเขียนเลขสี่ตัวนี่เขาเขียนบังเฉยๆถ้าเกิดไม่บังคือเขาเอาเลขสีมาบังไว้
สามตัวแตกเลยเนาะจ้ะ
ถ้าเกิดบ่เอาเลขสีมากันไว้เขาสามตัวแตกเลย อันนี้เขาจะเว้ากับป้ากับลุงนะคะลุงป้าเว้าให้ฟังเลขออกแล้วจังเว้าถ้าเว้าก้อนเลขออกนี่ที่ยังสิเกิดขึ้นพี่น้องสามตัวแตกนะคะ แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาปิดเฮาต้องพิจารณาบางครั้งเพิ่นก็บอกตรงๆบ่ได้นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเลขสี่เพิ่นเอามากันไว้เฉยๆความเป็นจริงมันจะมา867ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้ เพิ่นก็ให้4โตวคือเก่าเดี๋ยวเฮาจะเขียนตัวใหญ่ๆที่เพิ่นให้4โตวคือ3มี5มี8มี6 ก็บ่รู้ว่าตัวใดเป็นของแท้ตัวใดเป็นของปลอมนะคะ เพราะว่าลายมือน้องเพิ่นเขียนตัวน้อยนะคะนนทิยาจำเป็นต้องขยายตัวใหญ่ๆนะคะ เพิ่นเขียนตรงนี้คือ3ลายมือเพิ่นเป็น3เป็น5เป็น8เป็น6นะคะนนทิยาขยายตัวใหญ่ๆก็บ่รู้ว่าถ้าเป็น3ตัวแตกบ่รู้จะแตกข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ บ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวกั้นนะคะ
อาจจะเป็น
อาจจะเป็น386หรือ
385หรือว่า586ก็ได้นะครับ
เนาะนะคะ พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ครับ
น้องเป้ยให้ถูกทุกงวด แต่ว่า FC ต้องจับให้มันเป็นนะคะ
ครับขอย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะครับให้ไว้เป็นแนวทางนะครับผม
แม่น มากระซื้อบ่มากก็เลื่อนผ่านเนาะตัวเขาก็
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
จ้ะ จ้ะ
โตที่น้องเพิ่นซี่ให้คือ89นะ
ตามธรรมเนียม
เห็น 89
คะ เอาให้โชคให้มาน ขอบใจน้องเป้ยหลายๆเด้อที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีน้ำอีกเด้อให้ได้เฮเด้อลูกเด้อ
ยิ้มหวานเนอะ
FC สีโชคดีบ่ลูกถูกบ่นี่ถูกบ่
อ่าจัด
ถูก
ถูก
ไป
โอ้สุดยอดโอ้ย
ค่ะ โอเคถูกก็สั้นเพิ่นว่าถูกนะครับเด้
ถูกใจ FC แล้วเนาะ
อ
เนี่ยเดี๋ยวได้ยายลี่ต้องตบมือแปะๆเลย